แจกสูตรลับดัดสันดานเต่าดื้อ โอ้โหพาดหัวน่ากลัวมาก <laughs> เต่าบ้านไหนไม่ยอมกินอาหารเม็ดลองใช้วิธีนี้ได้ แช่อาหารเม็ดมาซูริให้เปียก พอเริ่มนุ่มแล้วก็เทน้ำออก และบดผสมกับอาหารสดที่น้องชอบ อย่างที่บ้านผมก็จะใช้เป็นเนื้อกุ้ง ถ้าเพื่อนๆอยากใช้เป็นเนื้อปลาหรือว่าหนอนแดงก็ย่อมได้ จากนั้นเราก็ทำการบดบดหนีบดให้เข้ากันเลย โอเค แล้วเจ้าเด็กดื้อของเราวันนี้ก็คือเต่านานัสนั่นเอง เป็นเต่าที่แม้จะหิวแค่ไหนก็ยังเชิดใส่อาหารเม็ด อารมณ์แบบฉันจะกินแต่อาหารสดเท่านั้น ก่อนป้อนอาหารแล้วก็คีบน้องขึ้นมาทักทายแฟนคลับก่อนดีกว่า <laughs> ด้วยความที่น้องเป็นเต่าที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนะ น้องก็จะโตเต็มที่ได้แค่ 4 นิ้วเท่านั้น ก็คือเนี่ยตัวเต็มที่ละ <laughs> นิสัยส่วนตัวน้องก็คือเป็นเต่าที่เจียมเจียมนะน่ารักทำอะไรค่อยๆ ไม่ได้บ้าพลังชอบวิ่งลงน้ำเหมือนพวกเต่าญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้น
สวัสดีครับขอกินอาหารหน่อย
โหดูสิทุกคนโผล่มาหาขนาดนี้จะไม่ให้หลงได้ไงไหนจับมาดูหน่อยน่ารักปุ๊กปิ๊กนี่มันเต่าหรือแมลงปีกแข็งวะเนี่ยตัวเล็กจังเลย <laughs> โอเค เด็กๆ น่าจะหิวกันแล้ว เรามาเริ่มป้อนอาหารน้องกันดีกว่า ในช่วงแรกที่ฝึกน้องกินอาหารเม็ดนะ แนะนำให้ใช้สัดส่วนอาหารเม็ดต่ออาหารสดครึ่งต่อครึ่งเลย แต่ถ้าใช้แล้วน้องเต่าของเรายังไม่กินก็แนะนำให้เพิ่มอาหารสดขึ้นมาอีกนิดนึง หลังจากที่น้องกินแล้วก็ให้ลดปริมาณอาหารสดและเพิ่มปริมาณอาหารเม็ดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนน้องเริ่มกินอาหารเม็ด100%ได้ แค่นี้ก็สบายคนเลี้ยงอย่างเราละน้องเต่าบางตัวใช้เวลาฝึกเพียงแค่1สัปดาห์ก็สามารถกินอาหารเม็ด100%ได้ แต่บางตัวอาจต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยทีเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอีโก้ของน้องเต่าแต่ละตัวนะ ก็ขอให้เหล่าพ่อเต่าแม่เต่าทั้งหลายอย่าเพิ่งละความพยายาม เพราะการที่ฝึกให้น้องเต่ากินอาหารเม็ดได้เนี่ยมีผลดีมากกว่าที่คุณคิด ทั้งสะดวกเราสะอาดราคาถูกสารอาหารครบถ้วน
มีอีกไหมครับยังไม่อิ่มเลย
หมดแล้ว และสำหรับใครที่อยากเริ่มเลี้ยงเต่าแบบผมนะ วันนี้น้องเต่าที่บ้านเราเพาะเองพร้อมออกเดินทางไปทั่วประเทศแล้ว เด็กๆทุกตัวที่จะถูกส่งออกไปบ้านใหม่ จะต้องกินอาหารเม็ดเป็นแล้วและมีรอยขยายแล้วเท่านั้น เพื่อความปลอดภัยของน้องเต่าและความอุ่นใจของผู้ปกครอง และสำหรับคนที่รับน้องเต่ากลับบ้าน รับไปเลยสิทธิ์ลุ้นรับอาหารมาซูริขนาด 200 กรัม 1 สิทธิ์ต่อน้องเต่า 1 ตัว โดยผมจะสุ่มผู้โชคดี 3 รางวัลรางวัลละบ้านเท่านั้น ประกาศผล 31 พฤษภาคมนี้ สนใจน้องเต่าทักแอปน้ำเงินมาได้เลย เลี้ยงเต่าให้สนุกนะทุกคน เต่าซ่ามหาประลัยสกรูด